ลัคนาราศีตุลดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ เจ้าเรือนการงานโดยตรงนะครับดาวพระจันทร์แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ยังมีนับแต่ตำแหน่งที่ดีนะครับดาวอาทิตย์นะครับเป็นเทวีโชคครับลาภะเล็งมาอยู่ที่เรือนการงาน งานดีมีลาภผลงานดีมีโชคมีลาภมีความสำเร็จโดยง่ายครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับครึ่งเดือนแรกนะครับงานประจำงานบริษัทถือว่ามีคนช่วยเหลือทำงานต่างๆก็สำเร็จภาพรวม ในเรื่องของการทำงานนะครับสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมงานยังสนับสนุนช่วยเหลือดีครับพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้นะหมายถึงช่วยเหลือการงานดีชอบเรียกว่าสนับสนุนอยู่ข้างหลังหรือข้างๆนะครับการทำงานมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับงานประจำงานบริษัท เจ้าเรือนสุภะด้วยนะมาช่วยเหลืองานคุณเป็นอย่างดีนะมีเรือนปุตตานะอาจจะยื่นโอกาสเรื่องของงานใหม่ๆให้คุณลองหยิบจับทำดูครับคุณทำได้นะครับดวงพิเศษครับช่วงนี้พระศุกร์เป็นมหาอุดด้วยนะครับหรือว่าตัวคุณเองนะเข้มแข็งมากๆครับลัคนาราศีตุลครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้านะ เดือนนี้ทำให้เต็มที่นะครับเรียกว่ามีโอกาสที่ลูกค้าเข้ามาเยอะเนี่ยอาทิตย์เป็นเรื่องของชื่อเสียงครับลูกค้าเข้ามาเยอะและยังบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้กับคุณครับเป็นโชคเป็นลาภนะลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาเยอะลูกค้ารายเดิมก็ยังซื้อของมากขึ้นนะครับมีโอกาสท่านจะเห็นโอกาสช่องทางรายได้เสริม ธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับมีรายได้ที่เข้ามาหลากหลายทางถือว่าการงานดีมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ ส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานทำนะช่วงนี้เดือนนี้มีงานให้เลือกทำอยู่นะครับเพียงแต่ท่านก็หยิบจับทำไปก่อนนะครับเดี๋ยวมองว่างานในระยะนี้อาจจะสวดอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่ระยะยาวท่านเจริญก้าวหน้าได้ครับ ลัคนาราศีตุลดวงการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงครับพระอังคารครับเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินการหารายได้นะการบริหารรายจ่ายคุณ บริหารได้ไม่ได้มีปัญหาครับในเดือนนี้พระอังคารยังครองมาตรฐานที่ปกติเข้มแข็งอยู่ที่เรือนสุภาครับสุภาคือความเจริญความก้าวหน้าความงอกเงินงอกเงยเงินงอกดี ฉะนั้นในเรื่องของการทำมาหาเงินโดยปกติดีมากครับใครทำมาค้าขายมีแต่เจริญก้าวหน้าครับเรื่องของรายได้ ทั้งนี้พระศุกร์เนี่ยเป็นวาสนาของคุณเองเป็นดวงมหาอุดนะครับวาสนาสูงส่งที่สุดในรอบปีครึ่งนะบอกว่าเช่นนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จนะครับพระศุกร์เป็นเรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องเนี่ยคุณดีมากๆนะครับดวงชะตาเช่นนี้ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จรายได้โดยรวมถือว่าดีมากๆหยิบจับเงินก้อนได้นะครับการค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้ากลุ่มของธุรกิจออนไลน์ธุรกิจการนำเข้าส่งออกต่างประเทศช่วงนี้ทำได้ดีนะครับลูกค้าเข้ามาเยอะโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ๆนี่ปิดการขายได้ง่ายได้ไวด้วยนะครับดวงชะตาเศรษฐีแน่นอนครับส่วนรายจ่ายก็มองว่ายังมีอยู่บ้างนะรายจ่าย ในช่วงปลายเดือนครับพระพุธกับ พระราหูมาเจอกันในว่าคู่ขัดแย้งกันครับอริด้วย การเงินดีก็จริงแต่เรียกว่าอาจจะมีรายจ่ายกวนใจเรื่องของสุขภาพนิดนึงครับดูแลใส่ใจสุขภาพเกี่ยวกับตัวเองนิดนึงครับเรื่องของอาหารการกินระมัดระวังนิดนึงแค่นั้นแหละครับถือว่าคุณบริหารได้การเงินดีมากครับส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนถือว่าในเดือนนี้เนี่ยหยิบจับทำได้นะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกครับใครเป็นนักลงทุนรอฟังข่าวดีได้ดวงเศรษฐีดวงใหม่รอเป็นของคุณนะครับ ลัคนาราศีตุล ดวงโชคลาภในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับโดยพื้นชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวราหูครับประกอบเรื่องของโชคลาภลาภลอยลาภสักการะลาภที่ได้มาโดยง่ายนะครับลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับโดยครอบคลุมทั้งเดือนเนี่ยดาวราหูนะครับยังมาตรฐานเดิมนะยังอยู่ตำแหน่งนี้ ส่งผลเรื่องของโชคลาภก็ดีอยู่นะครับเป็นแบบราหูได้ทีละเยอะครับโชคลาภลาภลอยเนี่ย เพียงแต่ได้มาแล้วขอแนะนำให้ท่านนะทำบุญบริจาคส่วนหนึ่งไว้นะครับท่านจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับไม่งั้นจะมีบ๊ายบายรายทางนะครับแล้วก็โดยครึ่งเดือนแรกนะดาวอาทิตย์ให้คุณด้านโชคลาภจากการทำงานก็ดีต้องลงมือทำหยิบจับก่อนนะครับเหนื่อยก่อนแล้วได้โชคลาภได้ที่ได้เยอะนะครับสัมพันธ์เดือนพระเสาร์เนี่ยได้ช้าแต่ได้เยอะนะโชคลาภจากการทำงานก็ดีการทำมาค้าขายก็ดีหยิบจับเงินก้อนนะครับช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ขายได้หมดนะครับ รวมถึงมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับตลอดทั้งเดือนนะเดี๋ยวยิ่งครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาทิตย์ย้ายเรามาอยู่ที่เรือนสัมพันธ์กับราหูโดยตรงครับมีโชคลาภจากการลงทุนความรู้ความสามารถก็ดีลงทุนเทรดเดอร์ช่วงนี้ทำได้หรือว่าเป็นนักลงทุนสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่ามีดวงโชคลาภเด่นนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็ได้ที่ก็ได้เยอะด้วยนะแนะนำนะเช่นเดียวกันถ้าได้มาแล้วก็ แบ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับถือว่าดวงชะตาด้านโชคลาภความสำเร็จจากการทำงานหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าดวงชะตาโชคลาภเด่นมากครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภและก็มีลาภก้อนใหญ่เป็นของท่านครับ